ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มถักนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะใช้สายวัดวัดรอบอกก่อนนะคะ ว่ารอบอกของเราอยู่ที่กี่เซนติเมตรนะคะ รอบอกของน้องปูนะคะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด เซนนะคะ หรือว่าตีคร่าวๆเลขเต็มๆกลมๆก็ประมาณ แปดสิบ นะคะ น้องปูจะถักขึ้นโซ่ตรงช่วงต้นนะคะ ครึ่งหนึ่งของรอบอกนะคะ ก็คือสมมุติว่ารอบอก แปดสิบ นะคะ เราก็จะถักห่วงโซ่ความยาวครึ่งหนึ่งคือ สี่สิบ นะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องปูก็ถักห่วงโซ่มาทั้งหมด แปดสิบห้า ห่วงโซ่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการวัดกันนะคะ ว่าขนาดความยาวของห่วงโซ่เราอยู่ที่กี่เซนติเมตรนะคะ โอเค ความยาวของห่วงโซ่อยู่ประมาณ สามสิบแปด นะคะ ในส่วนของจำนวนห่วงโซ่นะคะ เราก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือที่เราถักด้วยนะคะ อาจจะถัก แปดสิบห้า ห่วงโซ่ บางคนอาจจะถักได้ความยาวมากกว่าที่น้องปูถักก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มถักต่อเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ สี่สิบ เนาะ แต่เมื่อกี้น้องปูถักได้ สามสิบแปด ก็เดี๋ยวน้องปูเอาแค่ สามสิบแปด เพราะว่าหน้าอกไม่ได้ถึง แปดสิบ นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาถักต่อกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะถักต่อนะคะ ตรงนี้น้องปูจะจับห่วงโซ่ที่ แปดสิบห้า ไว้นะคะ แล้วก็ ถักขึ้นโซ่ไปอีกสองโซ่นะคะ หนึ่ง สอง พันหัวเข็มค่ะ แล้วเราก็จะมาแทงห่วงโซ่ที่เราจับไว้ตรงนี้ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสอง ผ่านสองนะคะ ก็คือการถัก double crochet นะคะ พันหัวเข็มค่ะ next แล้วก็จะถัก double crochet ต่อเลยนะคะ สำหรับแถวแรกนะคะ เราจะถัก double crochet ไปเรื่อยๆ จนถึงอีกริมฝั่งด้านหนึ่งเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ พอเราถักมาครบทุกหลักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ mark จุดกลางกันนะคะ ในส่วนของจำนวนหลักที่เราถักมานะคะ จะมีทั้งหมด แปดสิบห้า หลักนะคะ น้องปูก็จะทำการหารครึ่งนะคะ ฝั่งด้านซ้าย สี่สิบสอง ฝั่งด้านขวา สี่สิบสอง นะคะ แล้วเราก็จะกลัดตรงกลางนะคะ ก็คือหลักตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกึ่งกลางนะคะ หรือว่าเราจะพับ ดูก็ได้นะคะ นี่ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อแถวที่สองค่ะ ในส่วนของแถวที่สองนะคะ เราก็จะทำการถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสองโซ่นะคะ หนึ่ง สอง ในส่วนของแถวที่สองเราจะยังไม่ทำการลดหลักนะคะ เราจะพันหัวเข็มแล้วก็มาแทงในส่วนของด้านบนหัวหลักที่สองนะคะ ก็คือนับจากตรงนี้ หนึ่ง สอง เพราะว่าด้านบนหัวหลักแรกเราถักขึ้นโซ่ไปแล้วนะคะ แล้วก็จะแทงด้านบนหัวหลักที่สองตรงนี้นะคะ ถัก double crochet ค่ะ พันหัวเข็ม next ถัก double crochet ค่ะ ก็ให้เราถัก double crochet นะคะ จนมาถึงจุด mark นะคะ ด้านนี้เลยนะคะ ก็ถักเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ น้องปูก็ถักมาจนถึงจุด mark แล้วนะคะ ในส่วนของจุด mark ตรงนี้นะคะ เราจะทำการถักข้ามนะคะ ซึ่งเราจะถักขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม next ข้ามหลัก ที่เรา mark ไว้นะคะ มาแทงหลักถัดมานะคะ ก็คือหลักนี้ ค่ะ แล้วเราก็ถัก double crochet ต่อเลยนะคะ ค่ะ พอเราถักมาครบ นะคะ แถวที่สอง เราก็จะไปต่อแถวที่สามนะคะ ในส่วนของแถวที่สามเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะถักขึ้นโซ่สองนะคะ แล้วก็ทำการพลิกชิ้นงานมาฝั่งด้านหน้า ในส่วนของแถวที่สามน้องปูจะยังไม่ ไม่ลดหลักนะคะ เราก็จะถักเหมือนเดิมเลย คือมาแทงด้านบนหัวหลักที่สองตรงนี้ ก็ถัก double crochet ต่อนะคะ เราจะไปเริ่มลดหลักในส่วนของแถวที่สี่นะคะ ค่ะ ก็ ให้เราถัก double crochet เรื่อยๆนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของแถวที่สามนะคะ น้องปูก็ถักมาถึงช่วงกลางนะคะ เราจะสังเกตดูว่าน้องปูจะเว้นไว้หนึ่งหลักนะคะ ตรงนี้ที่น้องปูยังไม่ได้ถักนะคะ เราจะถักขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มมาแทงตรงกลาง ก็คือเรา skip ข้ามหนึ่งหลักไปนะคะ มาแทงตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ถัก double crochet นะคะ ถักโซ่หนึ่ง ค่ะ skip นะคะ ข้ามพันหัวเข็ม แทงหลักถัดมา ค่ะ แล้วเราก็ถัก double crochet ต่อนะคะ ค่ะแถวที่สามนะคะ เราก็แทงให้ครบทุกหลักนะคะ อ่าเราจะไปต่อแถวที่สี่นะคะ ไปต่อในส่วนของแถวที่สี่นะคะ ตั้งแต่แถวที่สี่เราจะทำการลดหลักนะคะ ก็คือเราจะถักตัวบาร์ให้ลดลงนะคะ เราจะเริ่มจากแถวที่สี่ ตรงนี้น้องปูก็ถักขึ้นโซ่สองเหมือนเดิมนะคะ ทำการพลิกชิ้นงาน พันหัวเข็มค่ะ เราจะแทง หลักที่สองตรงนี้ เหมือนเดิมเลย ควักไหมลอดผ่านสองห่วง ในส่วนของการลดหลักน้องปูจะทำการค้างไหมไว้บนเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ next แทงถัดมา เดินลงไป ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ควักไหมลอดผ่านสอง ผ่านสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลดหลักแล้วนะคะ ก็จะเหลือหนึ่งหลักด้านบนแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ next ถัดมาถัก double crochet ต่อเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถัก double crochet ไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงช่วงกลางแล้วก็เหลือไว้หนึ่งหลักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะ ค่ะ แถวที่สี่มาถึงช่วงกลางนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เหลือไว้หนึ่งหลักตรงนี้ เราก็จะถักขึ้นโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม แล้วก็ ถัก double crochet ลงระหว่างหลักนะคะ แล้วก็ถักขึ้นโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม แล้วก็ แทงลง ระหว่างหลัก ค่ะ แล้วก็ถักขึ้นโซ่หนึ่งค่ะ พันหัวเข็มข้ามหนึ่งหลักนะคะ skip หนึ่งแล้วก็มาแทงหลักนี้ ค่ะ โอเค ในส่วนของแถวที่สี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะสังเกตดูว่าเราก็จะเพิ่มช่องกลางไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค ต่อจากตรงนี้เราก็ถัก double crochet นะคะ ต่อเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันในส่วนของก่อนถึง ริมฝั่งด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลดหลักฝั่งด้านซ้ายด้วยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ แถวที่สี่นะคะ ในส่วนของการลดหลักนะคะ ในส่วนของการลดหลักฝั่งด้านซ้ายนะคะ เราจะเหลือไว้ทั้งหมดสองหลักนะคะ ก็คือหลักนี้แล้วก็หลักริมด้านข้างนะคะ โอเค เราจะพันหัวเข็มแล้วก็แทงไปด้านบนหัวหลัก ก่อนถึงหลักสุดท้าย ควักไหมลอดผ่านสอง ค้างไหมไว้บนเข็มนะคะ แล้วเราก็ จะแทง หลักด้านข้างนะคะ ควักไหมขึ้นมา ลอดผ่านสอง แล้วก็ผ่านสองนะคะ โอเค ก็จะเป็นการรวบหลักแล้วนะคะ สังเกตว่าตรงนี้มันก็จะลดเหลือแค่หนึ่งห่วงโซ่นะคะ หนึ่งหลัก ค่ะ แล้วเราก็จะถักขึ้นโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง ทำการพลิกชิ้นงานค่ะ มาฝั่งด้านนี้ ต่อด้วยแถวที่ห้านะคะ ในส่วนของแถวที่ห้าก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะแทงด้านบนหัวหลักที่สอง แล้วก็ค้างไหมไว้บนเข็มสองเส้นนะคะ แล้วก็ next รวบหลักนะคะ ควักไหมลอดผ่านสอง ผ่านสองนะคะ โอเค ค่ะ นับตั้งแต่แถวที่สี่นะคะ ขึ้นไปจนถึงด้านบนเนี่ย เราจะทำการลดหลัก ทุก ครั้งนะคะ ทั้งฝั่งด้านขวาแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวบาร์เรา ลด ลดหลักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต่อจากตรงนี้เราก็ถัก double crochet เหมือนเดิมค่ะ ปกติเลยไปจนถึงช่วงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยทำการถัก ค่ะ แถวที่ห้าก็เหมือนเดิมค่ะ เว้นไว้หนึ่งหลักนะคะ อ่า แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ ที่น้องปูถักให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในส่วนของด้านบนเลยนะคะ โอเค แล้วก็ถักขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็แทงระหว่างหลักนะคะ ถักเหมือนเดิมเลย ขึ้นโซ่หนึ่ง แทงระหว่างหลัก ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ข้ามหนึ่งหลัก next ช่วงกลางนะคะ ตรงนี้ถักต่อเลยค่ะ แถวที่หกต่อเลยค่ะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านบนเลยนะคะ ให้เพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะน้องปูก็ถักมาถึงด้านบนสุดแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าในส่วนของลายชิดของเราเนี่ย ก็จะมาถึงในส่วนของแถวสุดท้ายแล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยวยังไงน้องปูถักแถวนี้ให้ทุกคนดูนะคะ แถวสุดท้ายของเรา แล้วก็ก่อนที่เราจะเก็บริมขอบด้านข้างเนาะ เอ่อ โอเค ลืมนับแถวให้เพื่อนๆดูเลยว่าน้องปูถักขึ้นไปกี่แถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ แถวสุดท้ายก็คือแถวที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาถักต่อแถวที่ ยี่สิบสาม นะคะ อันนี้น้องปูถักขึ้นโซ่สองมาแล้วนะคะ แล้วก็ พลิกชิ้นงานกลับมาแล้ว เราจะเหลืออยู่ทั้งหมดสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นี่ เราก็จะทำการถักต่อนะคะ ในส่วนของตรงนี้น้องปูก็จะทำการรวบหลักนะคะ ค้างสอง แล้วก็ next ถัดมานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งหลักนะคะ โอเค ค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ น้องปูจะทำการถักขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็จะเว้นไปหนึ่งหลักนะคะ ก็คือหลักตรงนี้นะคะ จะข้ามมาแทงหลักนี้นะคะ ก็ผ่านหัวเข็มค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าน้องปูเว้นตรงนี้เป็นหนึ่งหลัก แล้วเราก็ถักต่อเลยนะคะ ขึ้นโซ่หนึ่ง next ขึ้นโซ่หนึ่ง next นะคะ ค่ะ ก็ให้เราถักไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงฝั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็จะทำการรวบหลักเหมือนกันกับฝั่งด้านขวามือนะคะค่ะ พอถักมาถึงริมฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมดสามหลักนะคะ หลักด้านข้าง หลักนี้แล้วก็หลักนี้นะคะ ในส่วนของการถักตรงนี้ก็เหมือนกับฝั่งด้านขวามือเลยนะคะ เราจะทำการข้ามหลักตรงนี้ไปนะคะ ก็ถักขึ้น double crochet นะคะ แล้วก็ next ควักไหมรอบผ่านสอง ค้างไหมไว้บนเข็มค่ะ แล้วก็แทงด้านข้าง แล้วก็รวบหลักนะคะ โอเค ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะเท่าๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเก็บริมขอบด้านข้างกันนะคะ ในส่วนของการเก็บริมขอบนะคะ เราก็จะทำการถักขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก single crochet วนรอบนะคะค่ะ พอเก็บริมขอบด้านข้างมาครบแล้วนะคะ จนมาถึงตรงด้านล่างช่วงมุมนะคะ ตรงนี้น้องปูจะทำการถักสายผูกด้านหลังนะคะ สำหรับสายนะคะ เราก็สามารถถักตามขนาดที่ความยาวที่เราต้องการได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้น้องปูจะถักขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโซ่นะคะ เดี๋ยวเราถักขึ้นโซ่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะพอเราถัก double crochet นะคะ สายรัดผูกวนกลับมาครบแล้วนะคะ เราก็จะมาถัก ต่อนะคะ ในส่วนของตรงนี้น้องปูจะทำการถัก half double crochet นะคะในส่วนของเก็บริมด้านล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วพันหัวเข็มแล้วก็ควักไหมลอดผ่านทั้งสามห่วงเลยนะคะ ถักต่อ ตรงนี้ อันนี้เราก็แทงลงที่จุดเดิมนะคะ แล้วก็ถัก single crochet ต่อเลย แทงระหว่างช่อง นะคะ แล้วก็ next แทงระหว่างช่อง ก็จะเป็นถัก single crochet เหมือนเดิม นะคะสำหรับสาย ผูกนะคะ อีก หนึ่งสายสุดท้ายนะคะ เราก็ถัก เหมือนเดิมเลยนะคะ ขึ้นโซ่ขึ้นไปแล้วก็ถัก X วนกลับนะคะ ก็คือถัก single crochet วนกลับมา ค่ะพอถักวนกลับมาครบนะคะ เราก็จะทำการแทงที่จุดเดิมนะคะ แล้วก็ ซีไปด้านข้างนะคะ แทงไปด้านข้าง ควักไหมลอดผ่าน ลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็มนะคะ หนึ่งปลายไหมขึ้นนะคะ แล้วก็ทำการตัดได้ได้เลย ค่ะ แล้วก็ทำการเย็บเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ